ยินดีและก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเด้อที่ประสบความสำเร็จในเรื่องเพลงนะครับ เพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนหน้านี้วันนี้ก็ยังนะวันนี้ก็ยังติดหนึ่งมาแรงในหมวดทั่วไปแล้วก็หมวดเพลงอยู่นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ขึ้นอันดับที่ 24 ของโลกนะครับมิวสิกยอดเยี่ยมอันดับโลกนะครับ อยู่ที่อันดับ 24 นะครับ สุดยอดมากๆครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะก็เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่สู้ทนฝ่าฟันกันมาบ่ว่าสิเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง ของความสำเร็จบ่ว่าสิเป็นบอสโจทีมงานผู้สร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็น FC ผู้ support อยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ก็คือทุกคนมี หัวอกหัวใจเดียวกันนะครับ ร่วมกันสู้ร่วมกันสร้างร่วมกันฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเนาะนอกจากนั้นแล้ว ช่วงนี้มีกระแสดราม่าเรื่องของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะบ่ว่าสิเป็นแม่หน่อยก็โดนเรื่อง ความเก่าความหลังแล้วก็เรื่องเป็นหยังคือบ่เฮ็ดงานมาอยู่กับน้องเฮ็ดหยังอิหยังประมาณนี้พ่อเอกก็โดนเรื่องของ การทำงานนี่แหละนะครับบ่ว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดงานคือจังมาอยู่กับลูกเนาะลูกจังซั่นจังซี่ แล้วก็ดราม่าเรื่อง ต่างๆบ่ว่าสิเป็นเรื่องเป็นหยังคือบ่ไปเยี่ยม คุณครูนภาพรแหน่ เป็นหยังคือบ่ทำบุญหลักๆเลยก็เรื่องของทำบุญหาพ่อนี่ล่ะนะครับ ที่เป็นกระแสแล้วก็มีคนไปต่อว่าต่อขานในใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์ใต้หยังในใต้คลิปน่ะนะครับ ก็คือแม่หน่อยเพิ่นก็ได้บอกแล้วนะครับ ว่าหลักๆแล้ว เป็นเรื่องของเวลาแล้วก็การทำบุญหา ผู้ที่ล่วงลับก็คือพ่อน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันต้องตาเตรียมงานบ่แม่นว่าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลดคือการใส่บาตรนะครับการใส่บาตรเนี่ยเพิ่นเฮ็ดอยู่ตลอดอยู่แล้วเฮ็ดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วมีเวลา เพิ่นก็ใส่แล้วก็ช่วงที่ใส่บาตรกรวดน้ำก็อธิษฐานเอ่ยชื่อพ่อชื่อหยังอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ตลอดเวลาน้องอุ๋งอิ๋งก็บอกแล้วว่าตรงนี้ก็นะครับ เรื่องของเวลานะครับ มันไม่มีเวลาที่จะ ทำให้พ่อ ตรงนี้ก็ รอเวลาให้เหมาะสมก่อนให้มีเวลาเป็น หลายๆมื้อจังสิเฮ็ดได้ นอกนั้นแล้วนะครับ การทำบุญหาผู้ที่ล่วงลับหนึ่งต้องมีคนบวชสอง แต่ว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่บ่คือกันเนาะครับ พื้นที่ของบ่าวชนนี่ต้องบวชนำนะครับ พื้นที่ของพ่อชนนี่ต้องบวชนำแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การเตรียมงานแต่ละพื้นที่นี่บ่คือกัน แต่ว่าส่วนมากของภาคอีสานเนี่ยจะเตรียมงานกันหลายวัน แล้วก็ทำหลายอย่างมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เวลาน่ะมันบ่มีนะครับเรื่องเวลาไม่มีไม่ใช่ว่าเงินไม่มีแล้วว่านี่ก็ โอ้หลายๆเรื่องหลายๆเล่าวนะครับก็เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจให้พ่อเอกนะครับผู้ใดอยากรู้ว่าเพิ่นรู้สึกจังใดเหนื่อยแน่เหนื่อยหน่ายท้อแท้กับคอมเมนต์พวกนี้ยังไงไปเบิ่งคลิป พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ที่เพิ่นอัพคลิปออกมาเมื่อวานนี้นะครับเสียงอาจจะไม่ชัดเนาะเพราะว่าเพิ่น ถ่ายอยู่ข้างถนนแล้วบัดเพิ่นกำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกินหยังกินข้าวอยู่เนาะเพิ่นก็ถ่ายอัพคลิปไปนำ ตัวนี้ก็อาจจะเสียงอาจจะไม่ชัดก็ใส่หูฟังก็ได้ครับพี่น้องอาจจะได้ฟังชัดๆนะครับแล้วก็เรื่องของคุณครูนภาพรเพิ่นก็บอกว่ายังบ่มีเวลานั่นแหละบ่ได้ลืมบ่ได้หยังดอกนะครับเนาะตรงนี้เพิ่นก็นึกถึงอยู่ตลอดเวลาอยู่นะครับคนที่ไปคอมเมนต์แมวหน่อยก็บอกว่าซื้อหยังนะซื้อหมดหยังนะนั่นนะก่อกวนทุกคลิปเลยนะเจ้านี่นะ บ่ฮู้ว่าเจ้าเป็นอีหยังของเจ้านะครับ <laughs> นิ้วจิ้มตาซะบาดซะบ่